สิบ ดาราปลูกต้นไม้ฟอกอากาศ ทำให้ตลาดต้นไม้คึกคัก เนื่องจากทุกคนต้องกักตัวอยู่บ้านในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด จึงทำให้หากิจกรรมทำเพื่อผ่อนคลาย หนึ่งในนั้นก็คือการปลูกต้นไม้ฟอกอากาศ เหล่าดาราดังหลายคนก็กำลังอินกับการปลูกต้นไม้ฟอกอากาศในบ้าน และได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรม ทำให้ต้นไม้ฮิตฮอตกลายเป็นที่ต้องการของตลาดขึ้นมาในทันใด จะมีดาราคนไหนอีกบ้างที่อินกับการเลี้ยงต้นไม้ฟอกอากาศ ไปส่องพร้อมๆกันเลย หนึ่ง ญาญ่า อุรัสยา นักแสดงสาวสวย ญาญ่า อุรัสยา เธอคนนี้จะหยิบต้นไม้ฟอกอากาศพันธุ์ไหนมา ก็ทำให้มีแต่คนอยากได้ ต้นไม้จะฮิตกลายเป็นที่ต้องการในตลาดทันที และราคาก็จะอัพเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ที่ผ่านมาเท่าที่โพสต์รูปลงอินสตาแกรม ก็จะมีต้นไม้สวยๆมากมาย เช่น ต้นยางอินเดีย ไทรใบสัก ตีนตุ๊กแกฝรั่ง เสน่ห์จันแดง เฟิร์น มอนสเตล่า พลูงาช้าง ฟิโลพิงค์ปรินเซส ซึ่งแต่ละต้นก็เป็นต้นไม้ฟอกอากาศแทบทั้งนั้น สอง ณเดชน์ คุกิมิยะ มีหลายคนสงสัยว่าต้นไม้ที่ณเดชน์ถ่ายรูปคู่ลงอินสตาแกรมคือต้นอะไร ซึ่งมีใบสีเขียวที่ใหญ่และสวยงามมาก คำตอบก็คือ ต้นฟิโลรางเงินนั่นเอง สาม เบลล่ารานี นางเอกสาวสวยเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาว ที่หลงใหลกับความงามของต้นไม้ฟอกอากาศไปแล้ว เธอเพิ่งจะซื้อต้นไม้ฟอกอากาศเข้าบ้านไปหลายชนิด ต้นในบ้านที่สาวเบลล่ามี อาทิ มอนสเตอร่าใบด่าง ฟิโลพิงค์ปรินเซส ฟิโลเดนดรอนซานาดู เป็นต้น สี่ ดาวพิมพ์ทอง สาวเซ็กซี่สวยหวานอย่างดาวพิมพ์ทอง เธอชอบปลูกต้นไม้ในห้องนอนและระเบียง เริ่มปลูกช่วงเดือนเมษายน เพราะอากาศร้อนมาก ต่อมาเพราะโควิด สิบเก้า ระบาด กักตัวอยู่บ้านจึงหาต้นไม้มาปลูกเพิ่มมากขึ้น ต้นไม้ที่ปลูก อาทิ ยางอินเดีย พระใบตองเป็นต้น ห้า เดียร์น่า ฟลีโป นักแสดงสาวสวยลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส มุมต่างๆในบ้านของเธอตอนนี้ ตกแต่งไปด้วยต้นไม้ฟอกอากาศใส่ในกระถางสวยๆ แถมยังมีมุมเก๋ๆถ่ายรูปเหมือนในคาเฟ่ด้วย ต้นไม้ฟอกอากาศที่ฮิตๆเธอก็มี ตั้งแต่มอนสเตล่า ยางอินเดีย ต้นคล้าขุนแผน ฟิโลเดนดรอนซานาดู และกวักมรกตดำเป็นต้น หก เอสเธอร์ สุปรีย์ลีลา เธออินกับต้นไม้ฟอกอากาศมาก จนทำให้คนข้างกายหวานใจสุดหล่ออย่างเคน ภูภูมิ ซื้อต้นไม้ให้เป็นของขวัญเมื่อวันเกิดที่ผ่านมา เธอมีต้นไม้สวยๆหลายต้นเลย อาทิ ต้นผีเสื้อภูเขา ต้นออมเงินแคระ ต้นมอนสเตล่า ยางอินเดีย ลิ้นมังกร ต้นตระกูลคล้าทั้งหลาย เป็นต้น เจ็ด เคน ภูภูมิ อีกหนึ่งหนุ่มนักแสดงที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้เช่นกัน หวานใจของเขาอย่างเอสเธอร์ก็ชอบด้วย ว่างๆก็มีชวนกันไปดูต้นไม้บ้างอะไรบ้าง เรียกได้ว่าเป็นคู่รัก love ความ green สุดๆ หนุ่มเคนปลูกต้นไม้หลายอย่างเลย เน้นเป็นฟอกอากาศได้ในบ้าน เช่น มอนสเตล่าใบด่าง กวักมรกต เสือพรานสามสี เป็นต้น แปด ปราง กัญญ์ณรัณ เธอฝันจะมีสวนแคลิฟอร์เนียอยู่ในบ้าน แล้วก็ลงมือปลูกเองจนสำเร็จ ในบ้านเธอก็ยังมีต้นไม้ฟอกอากาศอย่าง ยางอินเดียและมอนสเตล่าวางอยู่ด้วย เก้า อาย กมลเนตร สาวสุดติสต์อย่างอาย กมลเนตรเรืองศรี ช่วงนี้เธอชอบพลูด่างเป็นพิเศษ มีตกแต่งในห้องนอนและมุมต่างๆ นอกจากนี้ยังมีมอนสเตล่าและพวกแคคตัสที่เธอเลี้ยงด้วย สิบ หมาก ปริญ ปิดท้ายด้วยนักแสดงหนุ่มที่ฮอต ในบ้านของหนุ่มหมากจะมีพื้นที่สีเขียวปลูกต้นไม้หลายชนิด หนึ่งในนั้นก็เป็นพวกไม้ฟอกอากาศอย่างเฟิร์น เช่นเฟิร์นสไบนางเป็นต้น ปลูกต้นไม้ฟอกอากาศ กลายเป็นเทรนด์ฮิตยอดนิยมของคนที่รักต้นไม้สายธรรมชาติ รวมถึงดารานักแสดง คนบันเทิงที่มีเวลาหันมาปลูกต้นไม้ฟอกอากาศ ในช่วงที่หยุดอยู่บ้านยาวๆแบบนี้ เราเลยได้เห็นคนบันเทิงกับโมเมนต์มือเปื้อนดิน ดูน่ารักไปอีกแบบค่ะ และหากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ